cosplay เนี่ยมันมันมีประโยชน์ในแง่อย่างอื่นไหมคะ
ด้วยภาพลักษณ์ของคำว่า cosplay อะค่ะ มันมีคำว่าเล่นอยู่ในนั้นใช่ไหม
ค่ะ
บางคนก็อาจจะมองว่าเออมันอาจจะไร้สาระ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นกี้ชิวๆแบบนี้นะคะ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าอยู่ในคาเฟ่นั่นเองนะคะ มาเติมคาเฟอีนนิดนึงนะคะ และสาวสวยนะคะที่กี้นัดไว้นะคะก็คือน้อง ShinAi สุดคิ้วของเรานั่นเองนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะพี่กี
สวัสดีค่ะ
้
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ดีมากเลยค่ะ ดีเหมือนบริการจาก Fullerton Market เลยค่ะ
โอ้โหนะคะ หายคิดถึงเลยทีเดียวนะคะ หวานหวานเลยทีเดียว โอเคนะคะ แล้วก็เรานัดกันมาที่คาเฟ่วันนี้นะคะ นอกจากมาเติมคาเฟอีนแล้วเนี่ย จริงๆแล้วการพบกันของเราในเทปนี้นะคะ ทุกคนอย่าได้หวังสาระอะไรจากการมาเจอกันของเราสองคนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะกี้มีนัดกับน้องนะคะ เพื่อที่จะมาเอ่อพูดคุยกันแบบไม่ได้พบปะกันนานเนาะแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมชวนน้องทำแบบสนุกๆด้วยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือ
คืออะไรคะ
นั่นก็คือ
คือ
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูนะอุบไว้ก่อนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาน้องไปจัดสวนค่ะ
อะไรนะคะ อะไรนะ อะไรทำสวนนะ
ทำสวนนะคะ เตรียมจอบไว้ <laughs> เดี๋ยวพาน้องไปทำสวนนั่นเองนะคะเตรียมจ้อบเตรียมพลั่วไว้แล้วนั่นเองนะคะ
โอ
เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวพี่กี้จะมีคำถามเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่หลายคนนะคะอาจจะเจอหน้าเจอตาของน้องชินนะคะ ในฐานะ brand ambassador นะคะของ Broker Fullerton Market นะคะ ซึ่งเปิดตัวไปแล้วนะคะในช่วงของ Go Trading Festival ของปีนี้นั่นเองนะคะ แล้วช่วงนี้ก็เห็นน้องไม่ได้โผล่หน้าตามมาในเพจนานนะคะหลายคนก็คิดถึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องเนี่ยเหมือนกับว่าเปิดตัวหรือว่าเป็นที่รู้จักในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ในฐานะของเขาเรียกว่า cosplay ใช่ไหมคะใช่ๆประเด็นนี้แหละที่พี่สนใจมากเลย
คอสเพลเยอร์ใช่
เพราะว่าพี่กี้ไม่ค่อยคุ้นกับวงการ cosplay นะคะพี่กี้ก็เลยแบบวันนี้อยากจะได้ข้อมูลดีๆ หรือว่าอยากจะให้น้องชินนะเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราเข้ามาสู่วงการแบบ cosplay ได้ยังไง
อืมก็จากตอนแรกเลยมันเริ่มมาจาก
ค่ะ
ชินอะจะมีพี่ชายอย่างเงี้ยเราตั้งแต่ตอนเราเด็กกับพี่ชายก็จะชวนแบบว่าเออเวลาว่างก็เล่นเกมกันอ่านการ์ตูนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเสพพวกเกมการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมีความน่าสนใจนะแล้วก็เลยได้ไปรู้จักกับกลุ่มคนที่แบบว่าชอบเกมชอบการ์ตูนเหมือนกันแล้วเราซึ่งตรงเนี้ยมันได้นำพาเราไปรู้จักกับกิจกรรมที่เรียกว่าการแต่ง cosplay ค่ะซึ่งสมัยก่อนอะมันจะไม่ได้แบบอยู่ในห้างใหญ่อะไรแบบในปัจจุบันนี้ที่เราอาจจะเคยเห็นกัน
อือหือ
เมื่อก่อนมันก็จะเป็นแค่แบบ community เล็กๆงานปิดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะชินก็ได้เข้าไปรู้จักกับเอ่อตรงนี้แล้วก็ได้อยากจะลองดูบ้างว่าถ้าเราได้แบบสวมบทบาทนะคะแต่งตัวเป็นตัวละครแบบที่เราชอบอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงก็ก็เลยได้แบบตามเข้าไปแบบว่าเดินพาหุรัดเดินสำเพ็งตัดชุดอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่งคอสเพลย์มาตั้งแต่สมัยนั้นที่แบบยังแบบเป็นกิจกรรมที่อะแบบไม่ได้
อืม อ๋อ
popular ในไทยอะไรอย่างเงี้ยจนปัจจุบันนี้จนแบบกลายเป็นงานอีเวนต์ใหญ่ๆขึ้นห้างค่ะก็แต่งเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะเอางี้ดีกว่าพี่กี้พอจะนึกภาพออกแล้วนะคะว่าเหมือนกับว่าการ cosplay คือการแต่งตัวตามตัวการ์ตูนที่เราชอบใช่ไหมคะแล้วทีนี้ไอ้เหล่าตัวการ์ตูนเหล่านี้เนี่ยปกติแล้วมันมาจากพวกอนิเมะหรือว่าเกมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เออคือเราจะเรียกว่า cosplay เป็นการแต่งตัวการ์ตูนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่ได้ตรงขนาดนั้นคำว่า
ค่ะ
cosplay มาจากคำว่า costume costume นะคะแล้วก็ play คือเป็นการละเล่นแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่ได้จำกัดนะคะอยู่เพียงแค่การเอ่อการ์ตูนหรือว่าเกมแต่ว่ามันเป็นอะไรก็ได้ที่เราได้อิง
อ่าฮะ เรา
character อย่างเช่นถ้าสมมติว่าพี่ชอบหนังฮอลลีวูดอย่างเงี้ยชอบแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเรา
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ก็ได้เนาะ
เราแต่งอยากอยากจะแต่งตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์อันนี้ก็เป็น cosplay เหมือนกันหรือว่า
อ๋อเหมือนเราแต่งเป็นแม่การะเกดไปด
ใช่ อย่างงั้นก็จะเรียกว่าเป็นเป็นคอสเพลย์แบบหนึ่งใช่ใช่เพราะ character มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การ์ตูนอะไรอย่างงี้ค่ะ
ูไปเที่ยววัดวังอย่างนี้ก็ได้อ๋อ โอเค เห็นละเข้าใจละ ค่ะ อืมก็เป็นเหมือนความสนุกอย่างหนึ่งเนาะเวลาแบบเราเจอตัวละครที่เราชอบแล้วเราก็อินนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ใช่เราอินอยากสวมบทบาทมันอยากลองแสดงเป็นตัวนั้นดูอะไรอย่างงี้ค่ะ
เราก็อยากจะแต่งตาม อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละนี่คือ cosplay เนาะโอเคค่ะ
ใช่
แสดงว่า cosplay เนี่ยเหมือนจุดประสงค์หลักหรือว่าประโยชน์หลักๆของมันแล้วก็คือเพื่อเหมือนเป็นการ entertain ใช่ไหมคะหรือว่ามันมันมีประโยชน์ในแง่อย่างอื่นไหมคะอันนี้
อืม อันนี้มันพูดยากมันแล้วแต่แต่ละคนนะคะว่าเหตุผลในการจุดประสงค์ของคุณในการเข้ามา cosplay เนี่ยมันเพราะอะไรเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยอาชีพคนเรามันหลากหลายขึ้นใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
บางคนเข้ามา cosplay เพราะว่าอยากทำคอนเทนต์อยากสร้างอาชีพจากตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแพลตฟอร์มในส่วนของตรงนั้นแต่บางคนนะคะก็แค่อาจจะอยากเข้ามาเพราะรู้สึกว่า
อ๋อใช่ อ่าฮะ
เราแบบมีความสุขก็เหมือนกับแบบเป็นการพักผ่อนใช่ไหมเราเรียนเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีชีวิตในด้านนั้นแล้วเวลาว่างอะเราอยากจะเจอกับ
อืมใช่
community คนที่แบบชอบเรื่องนี้แบบเหมือนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยได้เข้ามาพูดคุยพบปะกันก็อันนั้นก็เป็นจุดประสงค์ของคนที่แบบรู้สึกว่าอยากจะ
อะฮะ
cosplay เพื่อแบบว่า entertain ตัวเองเป็นความสุขของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นงานอดิเรกแบบหนึ่งเหมือนกันก็แล้วแต่ค่ะว่าแต่ละคนมีแบบจุดประสงค์อะไรในการเข้ามา
อะฮะ ค่ะ
cosplay
อืมแต่พี่พี่กี้เห็นประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือหลายๆคนทำเป็นอาชีพได
ค่ะ ใช่สมัยนี้อาชีพมันไม่ได้จำกัดค่ะว่าแบบเออคุณแบบต้องเข้าไปทำงานเป็นออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยการแต่งคอสเพลย์นี่ก็สามารถเป็นอาชีพได้แบบหนึ่งค่ะมันแล้วแต่คน
้อืมใช่ค่ะ อืม ค่ะเหมือนกับว่านอกจากแต่งตัวเองให้สวยรู้สึกสนุกแล้วก็ยังสร้างรายได้ได้ด้วยเนาะอืม
ใช่ค่ะ ด้วยภาพลักษณ์ของคำว่า cosplay อะค่ะมันมีคำว่าเล่นอยู่ในนั้นใช่ไหมบางคนก็อาจจะมองว่าเออมันอาจจะไร้สาระหรือว่าสร้างอาชีพไม่ได้ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าอาชีพในการ
ค่ะ อืม
cosplay อาจจะไม่ได้แบบ แพร่หลายหรือว่าเริ่มต้นได้ง่ายเท่ากับเอ่อหลายๆอาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาดแต่มันสามารถสร้างอาชีพได้จริงๆนะคะก็มีหลายคนที่เอ่อสามารถสร้างรายได้จากตรงนี้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความขยันความตั้งใจคือทุกอาชีพอะค่ะไม่ว่าจะอะไรในโลกใบนี้เราก็ต้องมีความตั้งใจที่แบบจะทำมันจริงๆถึงจะทำได้ดีเนาะ
อืม ค่ะอืมเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
good idea มากอืม แล้วก็เห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะเหมือนกับว่าเวลาที่เราจะแต่งตัวตามตัวละครโดยเฉพาะตัวละครที่มาจากเอ่อเกมหรือว่าตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เหมือนมันจะ แตกต่างจากชีวิตจริงอะเพราะฉะนั้นในการแต่งหน้าหรือว่าแต่งตัวมันน่าจะยากไหม
อ๋อจริงๆเอ่ออันนี้สำหรับส่วนตัวชินนะคะมองว่าการแต่งหน้า
อืม
cosplay เนี่ยเหมือนงานศิลปะเหมือนแบบการวาดรูปอย่างหนึ่งคือคนเราอ่ะคือถ้าแต่งหน้าธรรมดาในชีวิตทั่วไปจริงๆมันก็ไม่มีจำกัดนะว่าคุณจะแต่งหน้ายังไงในชีวิตประจำวันมันก็เป็นเรื่องของความมั่นใจแต่ละคนแต่ว่าถ้าพูดถึงความการแต่งหน้าแบบกระแสหลักกับการ
อา ค่ะ ใช่ค่ะ
cosplay ใช่ไหมอย่าง everyday look เนี่ยของคนส่วนมากก็อาจจะแบบแต่งเบาหน่อยแต่ว่าการ cosplay อะจุดประสงค์ ก็คืออยากให้เหมือน
อืมตาต้องชัดเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนตัวละครใช่ ก็คือเราอยากให้เหมือนเราก็อาจจะแบบหน้าเราอะอาจจะไม่ได้เหมือนการ์ตูนเป๊ะอย่างเช่นการ์ตูนอาจจะมีความแบบว่าหน้าเล็กมากแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้หน้าเล็กเท่าการ์ตูนเราก็ต้องมีการไฮไลท์ให้มันแบบ
ตาโตๆอย่างงี้นะ
ไฮไลท์ shading อะใช่แล้วก็แบบการ์ตูนอาจจะมีรูปตาที่แบบเออมีตาโตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอาจจะเขียนตาให้มันโตขึ้นก็คือ
อื
จุดประสงค์ของการแต่งหน้า
ม
cosplay มันอยู่ที่การแต่งออกมาให้ใกล้เคียงกับตัวละครให้มากที่สุด
อืม มันก็เลยเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่เหมือนการวาดรูปประมาณนั้น
ค่ะโอเคเข้าใจไอเดียนะคะ
ค่ะ
ก็ในฐานะที่ตอนนี้น้องชินนะคะก็เป็น brand ambassador ของ Fruit Market นะคะแล้วก็ในฐานะ
ค่ะ
brand ambassador เนี่ยนอกจากใช้ผลิตภัณฑ์ของ Fruit Market นอกจาก ร่มกระติกน้ำร้อนเสื้อยืดแล้วเนี่ย หลายคนน่าจะอยากทราบเหมือนกันนะว่าน้องมีการแบบเฮ้ยลงทุนหรือว่าใช้บริการแบรนด์ของ Fullerton Market บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วได้ลองไปใช้ CopyTrade นะคะของ
ค่ะ
Fullerton Markets มา ซึ่งอันนี้บอกตรงๆว่าชินเองเนี่ยก็แบบเป็นคนที่อะไรไงอะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบรู้เรื่องการลงทุนมากนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกเรารู้สึกว่าแบบเออมันจะยากหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่พอพี่กี้นะคะก็ได้แนะนำว่าเออจริงๆแล้วมันมีหลายวิธีนะคะในการเริ่มต้นใช่ไหมคะที่จะเข้ามาเทรดตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อย่างสำหรับคนที่อาจจะยังไม่มั่นใจเนาะแบบเพิ่งเริ่มเนี่ยก็มีตัว CopyTrade ที่เราสามารถไปติดตามใช่ไหมคะคนที่เขาแบบเป็นโปรอยู่แล้วอ่ะมันก็เหมือนกับมาช่วยไกด์เราตรงนี้ก็จะทำให้แบบเออเรามีความมั่นใจแล้วเรากล้าที่จะจะลองเข้าไปเทรดตามเขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยเก็บสะสมเทคนิคมาเรื่อยๆฉันก็ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างง่ายดีค่ะ
อืม อ่าฮะ อืมแสดงว่าผลิตภัณฑ์หลักที่หนูใช้งานจริงๆนะกับโบรกก็คือ
ใช่ ตัว CopyTrade ค่ะ
CopyTrade หรือว่า Copy Pip นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถามได้ไหมคะว่าตอนนี้ติดตามใครอยู่เอ่ย
ก็จริงๆแล้วติดตามอยู่คนหนึ่งนะคะก็เป็นสายเทรดทองค่ะชื่อ Ago Royal ค่ะ
อืม Go Royal
ใช่ค่ะที่ที่ลองตามคนนี้เพราะว่าเขาเห็นว่าได้รับรางวัลใช่ไหมคะ Strategy Provider Award
อ่าฮะ
เออเราก็เลยรู้สึกมีค่อนข้างจะมีความแบบสนใจในตัวคนนี้เพราะเขาได้รางวัลการันตีมาอย่าง
ค่ะ
ก็เลยเห็นว่า performance เขาค่อนข้างจะสม่ำเสมอก็เลยลองติดตามดูค่ะ
อ๋อแสดงว่าน้องชินเนี่ยสนใจลงทุนในทองคำเนาะก็เลยก็เลยชอบ
ใช่แล้ว
master ท่านนี้เป็นพิเศษอือหือโชว์ให้เราดูได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะแอบไปตามดูนะคะว่าพอร์ต
ใช่ค่ะ
CopyTrade ของน้องชินเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้พี่กี้ได้ insert ขึ้นมานะคะ
โอเค
<laughs>
เอ่อช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเหมือนกับน้องชินอาจจะห่างหายจากหน้าแฟนเพจของ Fullerton Market Thailand ไปเหมือนกับนานอยู่ทีเดียวนะคะแต่พี่กี้เชื่อว่าน้องชินมีผลงานออกมาทางสื่อโซเชียลมีเดียเยอะแน่ๆเลยเหมือนเหมือนน่าจะออกมาต่อเนื่องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าแฟนๆคิดถึงหรือแบบอยากเจอหน้าเจอตาน้องบ่อยๆเนี่ยสามารถเอ่อติดตามน้องชินได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็สำหรับคนที่อยากจะดูภาพ cosplay ของชินนะคะก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook นะคะเดี๋ยวชินจะขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ
ใช่นะคะเพราะว่ากี้น่ะเข้าไปตามบ่อยมากนะคะเพราะว่าแอบไปดูน้องแต่งตัวนี่ก็มีความสุขอย่างหนึ่งนะได้เหมือนเหมือนได้ดูแบบเอ่อเหมือนดูการ์ตูนนะคะเพราะว่าเอ่อแต่งออกมาได้แบบน่ารักมากนะคะ
อืม อืมขอบคุณค่ะ
แล้วชินนะมีความสามารถหลายอย่างเลยคือน้องสามารถคอส cosplay เป็นตัวการ์ตูนผู้ชายแล้วก็หล่อด้วยนะทุกคนประทับใจมากเลยแบบโอ้โห คือแบบหล่อกว่าผู้ชายจริงๆนะทุกคน แล้วแบบพอน้องแต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนผู้หญิงหรือว่าตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนี่ก็แบบโอ้โหน่ารักเวอร์ทำได้ไงเนี่ยอะไรตรง
อันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของการ cosplay ค่ะคือการเปลี่ยนตัวเองให้เป็น character หลายๆอย่างใช่ค่ะ
อ่าฮะ อีก อืมสุดยอดสุดยอดฝีมือของเขาไม่เบาจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าน้องชินเนี่ยมีความสามารถหลายด้านนะคะนอกจากผลงาน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
cosplay แล้วนะคะพี่กี้ยังเห็นอีกอันนึงนะคะที่
อ่า
เหมือนหนูไปร้องเพลง cover ร้องเพลงการ์ตูนหรือว่าเกมอะไรสักอย่างกับวง Scarlet ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ชอบมากเลยนะเพราะว่าแบบไม่เชื่อว่าน้องจะสามารถร้องเพลงซึ่งพี่พี่มองว่ามันเป็นเพลงที่แบบมีความยากในการในการร้องเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครอยากจะฟังเสียงของน้องชินนะคะร้องเพลงนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ YouTube ไปให้นะคะที่เขา cover เพลงถ้าถ้าพี่จะไม่ผิดเหมือนเป็นเพลงเกมใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นเพลงอนิเมะค่ะ
เป็นเพลงอนิเมะใช่แล้วก็แปลมาจากภาษาญี่ปุ่น
ใช่ ใช่แล้วค่ะก็ทางพี่ๆเขาเป็นคนแปลมา
อืม แล้วแล้วแล้วที่พี่ทึ่งมากคือคุณร้องทันนะคะ <laughs> แล้วเหมือนเหมือนต้นฉบับมาก
เอ้ยขอบคุณค่ะลอยแล้วเนี่ย
<laughs> สุดยอดสุดยอดแล้วยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องสาวคนสวยของเราด้วยนะคะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะเวลาแบบว่าเฮ้ยเครียดมาหรือว่าอยากจะได้ดูอะไรสวยๆงามๆเนี่ยทางแบบว่าสายนี้เขาก็แบบ มีให้เราได้แบบ entertain นะคะด้านด้านแบบเหมือนพักผ่อนจิตใจเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะเนาะนอกจากดูน้องรูปน้องสวยๆแล้วยังจะร้องเพลงเก่งอีกเนี่ยโอ้โหนะหลายคนชอบเลยนะ
เอ้ย ไม่
แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้วนะคะว่า ในวิดีโอนี้นะคะที่เรามาเจอกันรอบนี้กับน้องชินเนี่ยนะคะท่านผู้ชมอย่าได้หวังสาระอะไรมากจากการพบกันครั้งนี้ของเรานะคะก็ชมให้ ได้รับความบันเทิงหรือว่าอาจจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆสอดแทรกเข้าไปก็หวังว่าการพบกันครั้งนี้ของเรานะคะก็จะสามารถที่จะ เหมือนแบบครั้งนี้เรามาเหมือนผ่อนคลายเนาะอาจจะส่งความผ่อนคลายไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับเราสองคนนะคะวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ
ค่ะไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ดีมาก Cheers.